กินเฝอ
ตอนนี้เรากินเฝออิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป
เอ้าแต่ก็ไม่ได้กินเฝอนะพ่อ
หาซื้อเองจังหน่อยนะครับ หาซื้อส้มฟานเนาะ
แต่ก็ไม่ได้กิน
เพิ่นว่ามีส้มฟานอยู่แถวนี้เนาะ
มันก็กินข้าวเปียก
ถามกุ้งนางว่าหั่นนะครับกุ้งนางว่ามีอยู่นะครับ แต่ว่า ต้องเบิ่งหรือถามเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่ตัวนะครับเพิ่นบ่ตัวนะครับ สมงัวเพิ่นก็ว่าสมงัวนะครับส้มฟานเพิ่นก็ว่าส้มฟานเนาะ
น้ำตาลคืออะไร
เฮา คนไทยคนลาว บ้านพี่เมืองน้องครับ
แกแซงเข้าไปข้างในเขาก็ได้
มีหยังกะนี่บ่ร้านนี้บ่
ร้านข้างหน้า
อ๋อร้านข้างหน้าเนาะมีหยังกะแบ่งกันกินสู้กันกินนี่บ่เอื้อยนี่บ่
แม่น
เออ
เอาถามมาเบิ้งส่งผ่านมีอยู่บ่
เอื้อย เมียผมว่าสิมาซื้อส้มฟานนำเอื้อยที่มาคุยกันเมื่อวานเนี่ย
โอ้นี่เลยเลยกำลังห่อแล้วเจ้า
นี่บ่ ไปลงไปเบิ่ง
โอ้ยลืมเนาะไปกินเพิ่นเนาะ
เออ บ่ได้เด้รักษาสัญญาเด้
โอ้
กาแฟต้นเท่าใดน่ะ
ต้นซ่าเจ้า
โอ้ชาบ่
เจ้า
อ๋อ เบิ่ง
เอาสามพวงหาสิ
ต้นชานะครับ
ต้นตาลก็คือ
ขายข้าวมากเลย
<coughs>
พ่อครับ
นะ
พี่แป้งอยากรู้ว่าส้มตาลคืออะไร
ก็ลงไปดูสิลงไปถามดู
ห้ามเบิร์ดห้ามหมอเดียวนี่ห้ามดิ ที่นอนบ้านเขาบอกมาเป็นโตเขาเป็นกิโลเอา ดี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 ได้นั่ง
เอาเลย เออเอาเลย ของแท้เนาะเลยเนาะ
แท้เนาะ
เออ
แท้เดี๋ยวมันก็บ้านหน่อยนี่มันก็ห่อแล้ว ว่าจะยันห่อแต่ว่าท่านเขาได้ห่อถึงก่อน
เอ้ยเอ้ย
แบบนี้มันไม่ได้ไปจะกลัว
ผมคนบ้านเดียวกับไอ้ สุขประเสริฐนี่เด้
โอ้
คนขุดข้าวปุ้นเนี่ย
คุณบาดเจ็บได้ลูกชายเพิ่นเนาะ
เออผมมานอนน้ำเพิ่นดูอยู่
นี่แหละเนี่ย
ผมบ่ได้แวะเด้อบอกว่าพี่น้องบันคุ้มค่ำมาบ่ได้แวะว่าซั่น
นี่ละหันคนแก่เนาะ
ตรงนี้จะเป็นเฮือนพักสุขประเสริฐนะครับ ผมกับทีมงานมาพักอยู่หลายเทื่อนะครับ ถามไปถามมาเพิ่นเป็นพี่น้องบันคุ้มค่ำครับบ้านเดียวกับผมนี่แหละนะครับ คุ้มค่ำหนองทนาม นะครับ
ไปกาแฟ
เมื่อใดเพิ่นก็ไป
ไปต่อมันงามเอาไป
บุญบ้านอยู่นะครับ เพื่อนพักกติดอยู่ทางลงตาดฟ้านเนี่ยแหละครับ
ห่อเดี๋ยวมือเช้ามือแรงมืออื่น กับมือฮื้อสองคืน
บ่มีสิทธิ์หลอดด้วยไงเนาะ
บ่ทันได้พอคืนได้นี่
บ่มีสิทธิ์หลอดเนาะ
สิโดนเขาบอกเอามาส่ง
อ๋อ
ไปปั่นเอาหนองสาวโลนึงมาห่อ
เท่าใดนี่เท่าใดนี่
มันยังขาดีอ่ะมันว่าโอ๊ยไรได้ไรเตอโลนึงมันว่า
เท่าใด100,000เลยบ่
แสนหนึ่งเจ้า
อ่ะมื้อนี้ซื้อไปใส่นี่ซื้อไปใส่ ซื้อไปใส่นี่สมพันธ์
กลับบ้าน
อ๋อเนาะ เอาไปฝากผู้นั้นผู้นี้เนาะครับ
เอาซาแถมเนาะ
อันนี้บอกใจดีขึ้นยังนี่
เคยมาเด้ออยู่บ่เนาะ
มาผมมาดูครับผมปั่นจักรยานมา
ตลาดก็เลยบ่ได้มา
เออนี่ผมมากินเฝอเฮือนนี่มุกดาเฮือนกงนั่งนี่ตลอด
โอ
ผม้ปั่นจักรยานผมยังมาอยู่
เอาชื่อร้านไว้เด้อนี่แหละเอ้ยถามน้องชายหั่น
ครับ เออ
แซ่บตัวนี้
นี่ละ มุกกงนั่งก็บอกเมื่อกี้
โอ้นี่แหละอาหารแซ่บ
ครับผมครับครับ
อันอื่นบ่รับประกันเนาะ
หลัก38ตรงข้าม ตาดฟานเลยเนาะทางเขาตาดฟานโอเคเลยขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
ค้าขายดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
อ่า